สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ SEA หรือการประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์กับงานวิศวกรรม ที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็ทราบเรื่องนะครับ หลายคนก็ยังไม่ทราบว่า SEA เนี่ยมันคืออะไร SEA มันเป็นทะเลหรือเปล่านะครับ แต่ที่จริง SEA เนี่ยเป็นคำย่อนะครับ ย่อมาจาก Strategic Environmental Assessment หรือเป็นไทยเราก็บอกว่าเป็นการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ ซึ่งหมายความว่าเรามองระดับบนระดับกว้าง มองถึงยุทธศาสตร์ มองถึงภาพรวมนะครับ อันนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเรื่อง SEA กับงานวิศวกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรทำไมเราถึงต้องมาพูดกันเรื่อง SEA นะครับที่จริง SEA เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ขับเคลื่อนกันมา นานพอสมควรนะครับ ในเมืองไทยเองก็ได้มีการนำมาพูดคุยกันในหลายครั้งหลายคราในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเราได้มีการขับเคลื่อนจริงจังก็ประมาณสักปี 6263 นะครับ ซึ่งขับเคลื่อนเอา SEA มาใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์นะครับ สิ่งแวดล้อมในที่นี้เราใช้คำกว้างว่าสิ่งแวดล้อมเป็นคำใหญ่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็รวมไปถึงทุกเรื่องนั่นแหละที่เกี่ยวพันกับ ประเด็นหรือเรื่องที่เราจะประเมินนะครับ เราจะมองมาเรื่องที่เราจะประเมินเนี่ย มันจะเป็นระดับสูง แล้วก็ มักจะเป็น ขั้นตอนก่อนที่จะมีการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเดินหน้าไปทิศทางอย่างนี้ดีหรือไม่ จะมียุทธศาสตร์แบบใดที่ให้ผลลัพธ์ในระยะยาวที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ สิ่งที่เราพูดกันเสมอคือการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของ คำใหญ่ๆนะครับ เป็นเรื่องของ นามธรรม และเป็นเรื่องของ การนำมา implement หรือการนำมาปฏิบัติ มักจะประสบความยุ่งยากพอสมควรแล้วทำอย่างไรล่ะ ถึงให้มันเป็น sustainability หรือให้มันยั่งยืนนะครับ ซึ่งก็จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีมาตรการมีวิธีการ มีการออกแบบหลากหลายที่นำเอา ผมจะเรียกว่าเป็น เป้าประสงค์ของ ความยั่งยืนเนี่ยมาใช้ในการศึกษาในการออกแบบในแต่ละเรื่องนะครับ เพื่อที่จะให้ โครงการแผนงานแผนหรือนโยบายนั้นๆเนี่ย มีทิศทางที่นำไปสู่ ความยั่งยืนในอนาคตระยะยาวนะครับ อันนี้ผมก็ เสียดายนิดนึงเรามาพูดกันออนไลน์นะครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาไม่ได้ ใกล้ชิดนะครับที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความคิดความอ่านให้มัน แตกฉานหลากหลายได้ เพราะเรื่องเหล่านี้เรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ เป็นเรื่องของ วิธีคิดนะครับเป็นความคิดเป็นวิธีคิด ซึ่งจะไม่มีสิ่งใดความคิดใดที่จะผิดหรือถูกนะครับแต่เป็นความคิดซึ่งเราสามารถที่จะ นำสิ่งเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้นะครับมาดูมาประมวลเข้าด้วยกันนะครับ ให้มีผลลัพธ์ ที่ ต้องการและที่เหมาะสมนะครับ อย่างที่เราเห็นนะโครงการทางวิศวกรรมทั้งหลายเนี่ย มักจะเป็น โครงการที่สำคัญ หรือแผนงานที่สำคัญ ที่ก่อให้เกิดการพัฒนานะครับเกิดการพัฒนา และเป็น องค์ประกอบหลักของทุกแผนนะครับต้องมี องค์ประกอบของงานวิศวกรรมเป็นหลักอยู่เกือบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคการพัฒนาระบบคมนาคมการพัฒนาระบบ แม้แต่สาธารณสุขนะครับก็มี งานวิศวกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เสมอไม่มากก็น้อย นะครับหรือแม้แต่ใน เป้าหมาย UN 17 เป้าหมายเนี่ย จะพบว่าเกือบทุกเป้าหมาย จะมีงานวิศวกรรมอยู่ในนั้นทั้งนั้น และก็จะ บรรลุเป้าหมายได้ก็เพราะงานวิศวกรรมนะครับ แม้แต่เรื่องของการลดความยากจน ท่านก็เชื่อไหมว่า ในนั้นแหละ งานวิศวกรรมเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีการลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำได้ เช่นการที่ ทำให้ เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีเข้าถึงอุปกรณ์เข้าถึงข่าวสารนะครับที่ทำให้มี พืชผลได้ เติบโตมีผลผลิตที่ดี มีราคาที่ดีขึ้นอะไรเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดจากเทคโนโลยีเกิดจากงานวิศวกรรมนะครับถ้าเท้าความไปให้ชัดรวมถึงเรื่องการคมนาคมขนส่งในที่ไกลๆ ซึ่ง ชาวบ้านอาจจะไม่มี โอกาสหรือโอกาสน้อยในการ ติดต่อสื่อสารในการขนส่งสินค้าในการเข้าถึงแหล่งรายได้ ก็เช่นเดียวกันก็งานวิศวกรรมก็ไปช่วยตรงจุดนั้นนะครับ พวกนี้มีเกือบทั้งหมดนะครับงานวิศวกรรมก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ <coughs> ของการ พัฒนาให้เป็นไปตามเป้าของ UN 17 เป้าหมายอย่างที่พูดถึงคราวนี้เรากลับมาดูของเรื่องของ SEA นะครับซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้นี่นะครับ ผมจะพูดอยู่ 3-4 เรื่องที่สำคัญนะครับ SEA คืออะไรและทำไมต้องทำในประเทศไทยเนี่ยเราขับเคลื่อน SEA กันอย่างไรบ้าง หลักการสำคัญของ SEA เนี่ย มันเป็นอย่างไร ขั้นตอนหลักๆของ SEA นะครับ เราทำอะไรกัน และยกตัวอย่างงานวิศวกรรมที่ มี SEA เป็นเครื่องมือหรือที่ทำ SEA ประกอบในการวางแผนออกแบบ วางแผนแม่บททำแผนหลักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หวังว่าใน 3-4 ประเด็นนั้นเนี่ยจะทำให้ ผู้ฟังพวกเราทั้งหลายที่เป็นวิศวกร ผมก็จะเป็นวิศวกรทั้งหมดนี่นะครับ มีความเข้าใจว่า SEA มัน มีความสำคัญกับงานวิศวกรรมอย่างไร ควรทำอย่างไรนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นว่า ทั้งในประเทศไทยเอง <coughs> และในต่างประเทศ ที่มีการทำ SEA นะครับ เราจะไปกันทีละหัวข้อนะครับ อันแรกสุด ก็อยากจะให้เห็นว่า SEA คืออะไร นะครับ SEA C เราไม่อ่านว่า C นะครับเราอ่านว่า SEA นะครับ โดยสรุป นะครับ SEA เนี่ยเป็นกระบวนการ ประเมินสิ่งแวดล้อม นะครับเป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการ เป็นวิธีการ ที่เป็นระบบในการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์นี่หมายความถึงเป็นระดับบนนะครับเป็น High End ของวิธีคิดทั้งหลายนะครับ จากนโยบายมายุทธศาสตร์นะครับมา strategy มาแผนและมาแผนงาน จากแผนงานลงมาก็เป็นโครงการต่างๆนะครับ ในแผนงานมีแผนงานย่อย 1 2 3 4 ก็แล้วแต่นะครับนี่เป็น hierarchy ของการจัดการนะครับของการจัดการ ในการวางแผนในการพัฒนาทั้งหลาย SEA นี่ก็มีเป้าหมาย <coughs> เพื่อให้เกิดความยั่งยืนจากการพัฒนานะครับ ถ้าจะมองอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า ใน SEA เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ เกิดขึ้น นะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจ เดินหน้าตามนโยบายนั้น หรือ ถ้ามีนโยบายแล้วเนี่ย ก่อนการตัดสินใจที่จะดำเนินการตามแผนนั้นหรือปรับเปลี่ยนแผนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความยืดหยุ่น เป็นเครื่องช่วยมีความยืดหยุ่นซึ่งเดี๋ยว หลังๆก็จะพบว่ามันมา ช่วยให้เราเห็นอะไรบ้าง นะครับ ใน SEA เนี่ยเขานำปัจจัยทุกเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับแผนนั้นนะครับ แผนทั้งหลายที่ผมพูด มักจะเป็นแผนพัฒนาเป็นหลักนะครับแผนพัฒนาทุกเรื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ยแผนทุกแผนคือแผนพัฒนา แผนพัฒนานะครับ แผนทุกแผนของประเทศเป็นแผนพัฒนาทั้งนั้น SEA ก็จะนำประเด็นนะครับประเด็นสำคัญ ที่เกี่ยวข้องทุกเรื่องทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องสำคัญสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่พูดถึงเนี่ยมันคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านไหนทรัพยากรทางด้าน ecology ทรัพยากรทางด้าน อื่นๆทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากร ท่องเที่ยว ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องที่มีความเกี่ยวพันกับการพัฒนาก็จะนำมาพิจารณา รวมไปถึง เรื่องของ คุณภาพชีวิตของคน รวมไปถึงเรื่องของคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นโฟเทียของสิ่งแวดล้อมโดยปกติซึ่งเกี่ยวข้องทั้งหมด นอกจากนี้แล้วเนี่ย ในแง่ของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเรามีอะไรอีกบ้าง เรื่องของสังคม นะครับสังคมเรื่องของการผู้ด้อยโอกาสเรื่องของการกระจายผลประโยชน์เรื่องของ การ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนรอบข้าง และ รอบ ที่กว้างขึ้นนะครับถึงส่วนรวมและการกระจายผลประโยชน์ ที่เกิดจากการพัฒนาให้ทั่วถึงนะครับทั้งส่วนท้องถิ่น ส่วนภูมิภาคและส่วนรวมตามลำดับนะครับ สิ่งนี้เป็นปัจจัยที่นำมาพิจารณา นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราจะเอา ปัจจัยทางด้านเศรษฐศาสตร์เข้ามา พิจารณาควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าการพัฒนาที่มุ่งหวังการเติบโตทางเศรษฐศาสตร์เพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ เหมาะสม ไม่ เพียงพอนะครับไม่สมดุลพอในปัจจุบันที่จะให้ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์การเติบโตทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย ขอโทษการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องนำมาพิจารณาเป็น ทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกหนึ่ง แล้วก็มาดูซิว่าการเติบโตเหล่านั้นมันมีความเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้คุณภาพชีวิต ดีเพียงพอนะครับดีเพียงใดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับได้แค่ไหน ผมเคยพูดอยู่เสมอสั้นๆว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย เป็นการพัฒนาที่ เศรษฐกิจดี ผิดเศรษฐกิจได้ สิ่งแวดล้อมดีและสังคมเอานะครับ หมายถึงว่าเศรษฐกิจเนี่ย ก็ยังไปได้ สิ่งแวดล้อมก็ยังดีอยู่นะครับ และที่สำคัญสังคมเอาด้วยนะครับถ้าสั้นๆแค่นี้ก็ทำให้โครงการ แผนงานทั้งหลาย มีความสมดุลนะครับมีความสมดุลสอดคล้องและเคลื่อนไปด้วยกันได้ นะครับอันนี้เป็นสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน SEA เนี่ยเรามองมิติเหล่านี้อย่างน้อย3มิติ นะครับ ในบางกรณีถ้ามีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็มองถึง มิติของเทคโนโลยีด้วยนะครับเทคโนโลยีที่พูดถึง ทำให้การพัฒนาเนี่ย ลดผลกระทบ นะครับลดมลพิษ มีการ รีไซเคิลเกิดขึ้น มีการเก็บกลับคืน ทรัพยากรจาก ซากที่ใช้แล้วจากของที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็มีการเก็บกลับคืนทรัพยากรจาก แหล่งที่เป็นทุติยภูมิ อันนี้เป็น เรื่องหนึ่ง เป็น องค์ประกอบหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืนใน หลายๆกระบวนการนะครับ ซึ่งเราพูดถึง Circular Economy BCG อะไรทั้งหลายเนี่ย พวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งซึ่งที่จริงก็เกิดขึ้นอยู่นานแล้วแหละนะครับเราจับมาทำให้เป็นระบบนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นภาพ ที่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับที่สำคัญ SEA นี่ก็จะเสนอแนะทางเลือก นะฮะทางเลือกคาดการณ์ผลกระทบ สิ่งแวดล้อมนี่เป็นคำรวมนะครับจริงๆผลกระทบทั้งหมดนั่นแหละสังคมด้วย นะครับแล้วก็มาประเมินดูซิว่าทางเลือกใดที่เป็นทางเลือกที่ เหมาะสมนะครับเหมาะสมที่ทำให้เกิดสิ่งที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจได้สิ่งแวดล้อมดีสังคมเอา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำจำกัดความของ SEA เนี่ยก็หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ของ World Bank ก็พูดไว้ ของ OECD ก็พูดไว้นะครับนานแล้ว นะครับของไทยเองของสผ.ก็ได้พูดไว้อย่างที่เห็นนะครับแต่โดยสรุปคือเป็นกระบวนการที่เป็นระบบ นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพิจารณาประเด็นต่างๆในด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม นะครับตั้งแต่ ต้นนะครับต้นจนถึงแล้วก็มองไปถึงปลาย แล้วก็ดูถึงการนำแผนไปปฏิบัติซึ่งโดยปกติ SEA เนี่ย สุดท้ายก็จะต้องมีการ วางแผนปฏิบัติโดยสอดคล้องกับ SEA ให้เห็นนะครับ ว่าถ้า เอาแนวคิดเอาทางเลือกจาก SEA แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไร ส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของรัฐบาล จะนำไปตัดสินใจนะครับ แล้วก็มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ แต่ครั้นก็ดี SEA ไม่ได้จบตรงนั้นนะครับ เมื่อตัดสินใจปฏิบัติตามแผนไปแล้ว ก็มีการทบทวนประเมินดูซิ ใน 3 ปี 5 ปีอาจจะมีบางส่วนที่จำเป็นจะต้องมาปรับปรุงแก้ไข นะครับ ปรับปรุงแก้ไขมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกนี้เป็นเรื่องของ SEA ที่เรา ที่เป็นประโยชน์ในการนำมาใช้ กับ งานวางแผนงานพัฒนางานวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องด้วย เราคงคุ้นเคยกับคำว่า EIA นะครับ อันนี้มาดูซิว่า EIA กับ SEA มันต่างกันยังไง SEA เนี่ยเรามอง ในระดับนโยบาย แผนและแผนงาน ซึ่งโดยปกติถ้าเราไปเห็นในภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่าเป็น PPP เป็น Policy Plan and Program นะครับ แผนและแผนงาน นอกจากนี้ก็ยังสามารถนำไปใช้กับ โครงการของรัฐขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาดใหญ่มากนี่มีผลกระทบ ในวงกว้าง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ในการใช้ทรัพยากรสูงนะครับ พวกนี้เราสามารถใช้ SEA เป็นเครื่องมือมาดูก่อนได้ นะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง มัน SEA เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ลดความขัดแย้ง ลด ความขัดแย้งใน สังคมเมื่อดำเนินการตาม แผนใดแผนหนึ่งหรือโครงการใดโครงการหนึ่ง รวมทั้งสามารถนำมาใช้พิจารณาดูว่า ขนาดของโครงการ ขนาดของแผน เวลาของแผน พวกนี้ มาดูให้มันเหมาะสมนะครับ อาจจะลดขนาดเลื่อนเวลาหรือยกเลิกได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าผลที่ออกมาจากการศึกษา มันให้ทางเลือกอย่างไรนะครับ ในส่วนของ EIA ที่เป็นเรื่องที่ต้องทำตามกฎหมายของทุกโครงการนะครับ ทุกโครงการ เกือบทุกโครงการ ผมเรียกเกือบทุกโครงการมากกว่านะครับ มีกฎหมายบังคับไว้ว่าโครงการประเภทใดบ้างขนาดใดบ้าง ที่ต้องทำ EIA นะครับ EIA คือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นใน EIA จะดูเฉพาะระดับโครงการเท่านั้นนะครับ ใน SEA เนี่ยการวิเคราะห์ การมองการพิจารณาของการศึกษาเนี่ย จะครอบคลุมในวงกว้างในเชิงกว้างในภาพรวม ในระดับ policy ในระดับของ strategy เป็นหลักนะครับ แผนและแผนงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่มองในรายละเอียดของโครงการไม่เหมือน EIA นะครับ EIA จะต้องมองโครงการอย่างละเอียด โครงการนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง โครงการนี้มีการทำงานอย่างไร มีตัวแปรจากการทำงานแบบไหน มีผลกระทบเกิดขึ้นอะไรบ้าง ปริมาณของผลกระทบเป็นอย่างไร ปริมาณมวลสารที่ปลดปล่อยเป็นอย่างไร นะครับ เพื่อ EIA จะนำมาใช้ในการประเมินผลกระทบและหามาตรการในการลด ผลกระทบเหล่านั้นนะครับ เพราะถือว่าเป็นโครงการที่ว่าเนี่ยเป็นโครงการที่ตัดสินใจ ดำเนินการแล้วนะครับ อาจจะเป็นโครงการภายใต้แผนพัฒนาอะไรก็ตามนะครับ ต้องทำ EIA เวลาเดียวกันเนี่ย เมื่อทำ SEA แล้วในพื้นที่เดียวกันพื้นที่นี้แหละ โครงการที่เกิดขึ้น ก็จะต้องทำ EIA อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ประกอบในการขออนุญาต การดำเนินโครงการ <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อทำ SEA เนี่ยจะเห็นว่า ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ใช้ในการศึกษามักจะใช้ทุติยภูมิ เป็นหลัก ปฐมภูมิใช้บ้างนะครับถ้าจำเป็นอยู่ที่ ขึ้นอยู่กับผู้ศึกษามองเห็นว่ายังขาดข้อมูลสำคัญอะไรไปบ้างนะถ้าไม่มี ก็อาจจะใช้ ปฐมภูมิมายืนยันนะครับ แต่ที่เป็นปฐมภูมิ แน่นอนก็คือ การมีส่วนร่วมของชุมชนของประชาชน ที่ต้องเป็นข้อมูลปฐมภูมินะครับต้องไปสัมผัสกับ ผู้คน สัมผัสกับชาวบ้าน สัมผัสกับบุคคลในท้องที่นะครับ เพื่อให้เขามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ อย่างแท้จริงในที่นี้ หมายถึงว่ามีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและมีส่วนร่วมอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่มีส่วนร่วมเฉพาะการไปร่วมประชุมแล้วก็จบกันไม่ใช่นะครับ เป็นการมีส่วนร่วมที่ ลงไปถึง แก่นแท้ของ ความกังวล แก่นแท้ความคิดเห็น ลงไปดูสภาพความเป็นอยู่ลงไปดูวิถีชีวิตอย่างนี้เป็นต้นเพื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการตัดสินใจในการ สร้างทางเลือก นะครับ ในขณะเดียวกัน EA เนี่ยก็ต้องดูรายละเอียดนะครับดูข้อมูลอย่างละเอียดโครงการนี้ออกแบบมาอย่างไร อยู่ตรงไหนมีวอลุ่มมีปริมาณน้ำทิ้งเท่าไหร่ มี วัตถุดิบเข้าไปมากน้อยเท่าไหร่มีมลสารมลพิษทางอากาศปล่อยไปมากน้อยเท่าไหร่ พวกนี้ทาง EA ต้องดูละเอียดนะครับดูละเอียด อย่างที่เรียนอีกเรื่องคือเรื่องการมีส่วนร่วมในการ ศึกษาเนี่ยใน SEA ก็จะต้องมีส่วนร่วม โดยทั่วถึงอย่างกว้างขวางนะครับอย่างกว้างขวาง โดยมีเป้าหมายเพื่อ กำหนด หลักเกณฑ์กำหนดขอบเขต และกำหนดแนวคิดของทางเลือก นะครับแนวคิดของทางเลือก แต่ส่วนใน เรื่องของ EA ก็จะเป็นเรื่องของการมาช่วยกัน ขอความเห็นเรื่องของผลกระทบเรื่องความกังวลเพื่อจะมาหา แนวทางแก้ไขโดยมาตรการใดๆนะครับนี่เป็นความแตกต่างอยู่ที่เห็นได้ชัด ผมจริงๆผมเรียนไปแล้วนะว่า SEA เนี่ยมันเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจ ในนโยบายแผนงานหรือโครงการขนาดใหญ่มาก โดย SEA ก็จะดูทั้ง ผลกระทบในแง่ของสิ่งแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจ นะครับให้ทางเลือกที่เดินไปสู่ความยั่งยืนในที่สุดนะครับ ให้ทางเลือกที่เราคาดหวังว่าจะเดินไปสู่ความยั่งยืนในที่สุดนะครับ EIA อย่างที่เมื่อกี้เห็นความแตกต่างนะครับ EIA ไม่สามารถให้คำตอบอย่างนั้นได้นะครับ สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือ SEA จะ เชื่อว่า จะช่วยลดความขัดแย้งในสังคมได้เมื่อ มีการดำเนินการตามแผน ดังกล่าวแผนที่เราศึกษานะครับเนื่องจากว่าความเห็นความขัดแย้งตั้งแต่ต้น ความกังวลตั้งแต่ต้นของ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด นำมารวมกันนะครับและมาหารือกัน มาปรึกษาหารือ มาพูดคุยจนตกผลึกเป็นแนวทางที่ ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ พวกนี้ก็ทำให้ลดความขัดแย้ง ความขัดแย้งก็เกิดมีแน่ๆนะครับแต่ว่าดีกรีของความขัดแย้งก็จะลดลงไป ที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่ามีหลายเรื่องนะที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคม แล้วก็จะเห็นจากข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ เรียกร้องให้รัฐบาล ทำ SEA นะครับซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับ เพราะ SEA อย่างที่ผมเรียนไม่ได้ทำ สำหรับโครงการนะครับแต่ทำในภาพใหญ่ภาพยุทธศาสตร์ นะครับเป็นภาพยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโครงการใดมีความขัดแย้งเกิดขึ้น และมีการเรียกร้องให้ทำ SEA เนี่ย ผมคิดว่า ความคิดเช่นนั้น ไม่ถูกทิศทางไม่ถูกทางนะครับ ถ้าขัดแย้งกันต้องคุยกันให้ลงตัวนะครับไม่ใช่ SEA คุยกันให้ลงตัวเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมเป็นเรื่องของการ จัดสรรผลประโยชน์เป็นเรื่องของการหาทางออกร่วมกันมากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งสองฝ่ายนะทั้งของโครงการเองของประชาชนเจ้าของพื้นที่ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันและต้องมี ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน นะครับ และคุยกันก็รู้เรื่อง ตราบใดก็ตามที่เราไม่ไว้ใจ นิ้วเดียวผมก็ไม่ให้ นะครับ เมื่อไรก็ตามถ้าเมื่อไว้ใจกันเนี่ย เท่าไหร่ก็ยอม อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้น เท่านั้น อย่างนี้แหละ นะครับต้องคุยกันให้เข้าใจให้ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ ไดอะแกรมนี้มันพูดอะไรหลายอย่าง ถ้าดูในระดับบนเนี่ยมันมี policy นะเป็นนโยบาย strategy ยุทธศาสตร์ นะครับแล้วถึงลงมาเป็นแผนเป็น plan แล้วเป็นโปรแกรมคือแผนงานนะครับเอาละเราขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้ก่อน ในระดับบนเนี่ย มีหลายอย่างที่ต้องทำ เช่นมี Public Policy Study การศึกษานโยบายสาธารณะ นะครับตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่ง ที่เป็นเรื่องของ เรียกว่าเป็น High End หน่อยนะครับ ศึกษา Public Policy นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ Public Policy ซึ่งนำไปสู่อะไรหลายๆอย่าง ถ้า Public Policy ไม่ดีมันก็นำไปสู่สิ่งที่ ประพฤติมิชอบ นะครับในการ ทำตามนโยบายนะครับที่เราพูดเสมอว่าทุจริตเชิงนโยบายอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกไปถึงขนาดนั้น ในแง่ของ strategy ยุทธศาสตร์ต่างๆมันก็มี scenario analysis คือวิเคราะห์ ภาพฉายฉากทัศน์หรือว่า ภาพ ในอนาคตต่างๆนะครับ เหมือน what if อะถ้า อันนี้เป็นอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นถ้าอันนี้เป็นอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะเอามาใช้ในการวางยุทธศาสตร์ ว่า ภาพใดที่ทำให้เกิดผลที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก่อนวิธีการอันอีกอันหนึ่งที่นำมาใช้ในการวางยุทธศาสตร์ก็มีหลายเรื่องนะแต่ผมยกอันนี้มาให้ดู ว่าทำ SWOT analysis ก็อีกส่วนหนึ่ง นี่เป็นต้น SEA นะฮะ Strategic Environmental Assessment ก็อยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้กลุ่มทั้งหมดเลยทั้ง Policy Plan Program ที่เราคุ้นเคยกันคือ Feasibility Study การศึกษาความเหมาะสมนะครับอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับในขั้นตอนนี้ต้นเลย เหมาะสมแค่ไหนเป็นไปได้ไหม นะสำหรับโครงการพัฒนาใหญ่ๆของประเทศเนี่ย มีความเป็นไปได้ในทางการเงินมากน้อยแค่ไหน มีความเป็นไปได้ในทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราดูตรงนี้ก่อน จากนั้นมาก็ทำแผนหลักเป็น Master Plan นะครับ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มระดับบนที่ต้องทำหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจาก Master Plan เนี่ย หลังจากโปรแกรมมันจะเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการนะครับโครงการในหนึ่งโปรแกรมมันจะมีโครงการตั้ง20โครงการก็ได้นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นแผนพัฒนา พื้นที่ของประเทศเนี่ย ในโปรแกรมเดียวเนี่ยอาจจะมีโครงการเยอะเลย โครงการดังกล่าวว่าประกอบไปด้วยโครงการประเภทต่างๆ มาก โครงการสาธารณูปโภค คมนาคม อุตสาหกรรม สาธารณสุข อยู่ด้วยกันในโปรแกรมนั้นนะครับ ในส่วนนี้แต่ละโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีงานออกแบบทางวิศวกรรม นะครับ Engineering Design เกิดขึ้น เห็นไหมมันลง detail ละ ลง detail แล้วมี EIA ที่ว่า EIA หรือไม่ก็เป็น EHIA ถ้าเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ มีผลกระทบสุขภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ให้เห็นว่า SEA มันแทรกตัวตรงไหน ที่จริงงาน วิศวกรรมเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะออกแบบ คำนวณอย่างเดียวนะครับ มันเป็นงานวางแผน วางแผนพัฒนา วางแผนต่างๆทำแผนหลักทำแผนแม่บท นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิศวกรรมที่สำคัญ อย่างที่ผมเรียนอะ งานบางเรื่อง ถ้าไม่ใช่วิศวกรเป็นคนทำแล้วก็ไม่มีคนทำไม่มีคนอื่นทำได้นะครับ เช่นการวางแผนการขนส่งของประเทศอย่างนี้เป็นต้น งานวางแผนพัฒนา ลุ่มน้ำนะฮะก็จะเป็นเรื่องงานทางวิศวกรรม นะครับ ก็เห็นเนี่ยอันนี้เป็น hierarchy เห็นนะครับว่า SEA อยู่ในยอดบนนั้นแล้วก็พอเป็นโปรเจกต์เป็น EIA แต่ว่าเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ก็มีตลอดนะมีตลอด มีตลอดตั้งแต่ บนลงล่างหมดเลยนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันนี้ก็เห็นอีกทีหนึ่งนะครับว่า ส่วนตรงไหนเป็น SEA เอามาใช้ยังไง แล้วก็ EIA อยู่ข้างล่างตรงไหนบ้างนะครับ ก็มันที่อธิบายมาแล้ว มัน SEA ก็เป็นระดับ strategic level บนหน่อย ส่วน EIA เป็น non strategic level เป็นระดับที่ implementation คือนำมาปฏิบัติการเนี่ยก็เป็นใช้ EIA เป็นเครื่องมือนะครับ